พี่น้องพามาเข้าป่าอีกแล้วจ้า เข้าป่าเหมือนเดิมลมวีวีอากาศครึมครึมจ้ามื้อนี้อากาศครึมครึมลมวีวี ว้างมาฮอดแล้วมาพ่อเห็ดขาส้มเห็ดผึ้งขาส้มจ้ะเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ ตูมูตีมีอุปูอีปีจ้ะนี่นี่อีกดอกนึงนี่อีกดอกนึง อุ้ยสามดอกเรียงกันเลยจ้ะ นั่นน่ะเห็นปะ กำลังงามๆเลยจ้า โซกแล้วมือนี่โซกแล้วมันแล้วจ้า นี่อีก กำลังแซ่บๆจ้า เห็ดขาส้มพะนะว่านานน่ะ อุ้ยโศกแล้วโศกแล้วจ้ามือนี่ นี่จ้า เห็ดมันปูเห็ดมันปูจ้า เจอแล้วเจอแล้ว เจอของดีแล้วจ้า เห็ดอย่างอื่นฝรั่งเขาเจ้าก็บ่นิยมกินเด้พี่น้องถ้าเขาไปขายเขาต้องเอาเห็ดอันนี้ละ เห็ดมันปูนี่เลยจ้ะเขาเจ้ามักไปเฮ็ดซอสไปผัดใส่เนยใส่หยังจังซี่นะ นี่ เห็ดอันนี้คือฝรั่งกินจ้ะ ฝรั่งนิยมกินเนาะแล้วก็ราคาแพงจ้ะ ไอเห็ดสงสัยเห็ดว่าสันแม่นขั้นตะแลนบ่ว่าสันเอาปิ้นปิ้นท้องปิ้นดากมันเบิ่งแม่นร้อยเปอร์เซ็นต์เอาไปทิ่มมีหยังเป็นบ้าบ่
โอ้ยอยู่ข้าชั่วโทมัดเอาไปถิ่มเป็นกิ้โลเลย
โอ ยเห็ดคัตตะแลนมันถือแดดต้นน่ะนะเห็ดเหลืองเห็ดมันปูถือแดดเพราะรู้จักเอาคือได้ไว้แท้ดอกงามๆนี่บุ้ย
บ่ โอ้
พอก็เข้ามาพี่โอ้ยเหยียบเห็ดเหยียบเห็ด
เอา ไปล่ะ
อ่านอยู่ตีนนั่นน่ะ
โอ้
โอ้ยเนาะเอาป้าได้เห็ดได้เห็ดผึ่งมาฝากกันอ๋อใส่ลงใส่ลงป้าได้ได้แกง
อะ เอา
เอาเอา พี่น้องเป็นมนยาขึ้นจ้ะ นี่จะดอกยังไง สวยๆหยาออก บ่ ดอกใหญ่มากแกปึงเซิงเป็นเซิงเลยจ้า ดุดหญ้าขึ้นมา ดอกแตกเบิดแต่ว่าก็ได้อยู่กัน ได้อยู่ได้อยู่ค่อยๆเอาจ้ะ เห็ดเริ่มผุไหวแล้วพี่น้อง เห็ดเริ่มวายแล้วจ้ะ หาบางปลากระเบิดเราได้จ้ะเห็ดนี่ เห็ดมันปูนี่เฮาบางปลากระเบิดเลยจ้ะ คือว่าเฮาก็บ่มีสิทธิ์สิเลือกปานใดจ้ะ ช่วงนี้ ตะกี้นี่ว้ายดอกน้อยดอกบ่งามดอกอันนั้นอันนี้ปาไว้พุ่นแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้เริ่มอึดแล้วจ้ะ เก็บเอาหมดเลยนี่ แต่ดอกไงป้าดพี่น้องมึงดู ดูสิดูดูสิดูป้าดเถอะ เพิ่นมาลักออกตะบังหึงเลยนี่เหรอ มีแต่ดอกเบอเร่อเบเร่เลยจ้าเอาเก็บเก็บเก็บบาดนี้ พูดน่ะ อุ้ยเหลียวมาจากไหนเขาเหลียงเออเฮ้ยอยู่จ้ะมึงเนี่ย ดอกนี่แห้งไงคักคุณนะโอ้ย สะอ่อนสะอ่อนจ้ะ ได้เบิดเลยจ้ะนี่ อ้างมาพ่อป้าเห็ดคำคำ บุ้ยพุ่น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  ขึ้นไปทั้งพุ่นมามามาเก็บซอยกันพุ่นน้องทั้งโน้นพุ่นก็มีพุ่นอ่ะ โอ้ยพุ่นอ่ะเจ๊แดงๆพุ่นอ่ะ นั่นตีนั่นตีเจ็บเจ็บเจ็บ พอแล้วพอแล้วว่าสิขึ้นเมียแล้วเพิ่นว่าสิขึ้นไปแล้วจังไหนจะมาพ่อเห็ดพี่น้อง มาพ่อเห็ดมาพ่อเห็ด ลกลกลกจ้ะ อืม เอื้อนกันมาเก็บย่ามคำบัดนี้เห็นบ่ เออเจ้าที่เจ้าทานเพิ่นเอาให้ตัวเพิ่นว่าเหลียตวนซุมนี้มันยางเพิ่นว่าหั่นน่ะ เออ เบิดมือเบิดเวียนเพิ่นว่ามีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย พูดอ่ะ พี่ว่าแล้วเหลียวมาแต่ไกลๆมันคือเห็ดแถบเปื้อนมันคือเห็ดแถบเปื้อนว่าที่ว่าน่ะนะ เตรียมภาพภาพอยู่เว้ย เห็ดก็จักว่าเห็ดเห็ดเห็ด เสียงรถไฟได้พี่น้องแล่นบึนๆอยู่พุ่นน่ะ ดอกตายแล้วก็มีดอกตายแล้วก็มีจ้า เก็บจะเก็บพุ่นน่ะฮือออกฮือออก รื้อรื้อโอ้ยใจเอาแท้ๆเว้ย คุกเข้าเก็บมันคักๆก่อนเด้อนี่เด้อ พุ่นน่ะพี่น้อง กำกำกำยุ้มเลยเนาะ พุ่นน่ะ อู้ช่างเหียมือ ตายเด้แห้งแล้วพี่น้องเอ้ยแห้งแล้วไปเก็บตากแดดแล้วเป็นหยังไปเก็บตากแดดต่อโลดไปสั่นพี่น้องบอกยายสูเนาะเออ ยายสูไปเก็บตากแห้งโลดคันมันจะแห้งไรพะนะยายสูก็สิเก็บได้จะได้นี่ เออ เออ จักแล้ว บ่ฟื้นกระเดสโมเล่มีสองอย่าง ผู้หนามันแห้งอีหลีได้อผู้หนา เออหนาแห้ง โอ้พี่น้องไอ้เบิ่งนี่ เดี๋ยวเออเฮ้อเลยจ้า พี่น้องเพิ่นยังว่าเอาเอาไปตากแดดโลดไปตากแดดแห้งๆไว้คักเพิ่นนะว่าบ่ต้องใส่อันนั้นเพราะว่ามันจะแห้งอยู่แล้วว่าซั่นว่า อืม อืมเก็บเอาน้องเก็บเอา จังได๋มาพอจุ่มเดียวจ้ะพี่น้องอ๋อ ไปสู้กันเด้ คุณกองหนึงอีก เก็บมานึ่งมานืดจ้ะเก็บมานึ่งมานืด เก็บเก็บให้มันทั่วๆเปิ้นเลย เออ น่ะมันแต่ดอกงามๆมาแล้วพี่น้องร่มคักร่มแน่ร่มแท้ร่มว่าเห็ดกะไรพ่อเห็ด คุณน่ะเห็นบ่ร่มพัดใบไม้ <laughs> จะกลับบ้านแล้วจ้ะ รถจอดอยู่ตรงโน้น คลิปนี้ยายโสก็สิขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะจ๊ะเนาะขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเด้อจ้ะเด้อเบิ่งร่มพี่น้องขอบคุณผู้ที่กดติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า